สวัสดีครับนะครับผมนะครับสวัสดีนะครับพี่น้องนะครับสุขุสุคนนะครับ มื้อนี้นะครับผมก็มาพบพ้อนะครับกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับทางช่อง YouTube ครับลูกอีสานพันธุ์ข้าวเหนียวเมืองน้ำดำครับจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับ มื้อนี้พบพ้อพี่น้องนะครับตรงกับวันที่ สิบแปด ตุลาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับขอบคุณพี่น้องขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับขอบคุณพี่น้องที่ร่วมอุดหนุนสินค้าทางช่องเฮานะครับ อ่ามื้อนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องราวของ Power Amp มือสองนะครับคือเก่าเหมือนเดิมนะครับมื้อนี้เป็น Power Amp ประกอบนะครับพี่น้องครับซึ่งอ่าเป็น Power Amp ไซส์เล็กนะครับอีกตัวหนึงนะครับซึ่งลองทดสอบเสียงแล้วล่ะนะครับก็ถือว่าอ่าแรงเกินโตนะครับพี่น้องครับแรงเกินโตนะครับกับอ่าราคาประหยัดประหยัดนะครับ สำหรับ Power Amp ตัวนี้นะครับผมสามารถนำไปขับอ่าดอกสิบห้านิ้วนะครับได้ถึงข้างละสองถึงสามดอกนะครับงานประกอบก็ถือว่า อ่าใส่ได้นะครับพี่น้องครับบ่ถือว่าขี้ลายนะครับถือว่าแรงนะครับแล้วก็เสียงดีพอสมควรนะครับเดี๋ยวผมพาชมอ่าใส่ในกันแล้วกันเนาะนะครับเดี๋ยวจังสีมาทดสอบเสียงให้พี่น้องมาฟังกันนะครับ อ่าตั้งแต่หม้อแปลงลูกเดียวนี่ก็คุ้มแล้วพี่น้องนะครับหม้อแปลงลูกใหญ่พอสมควรนะครับหม้อแปลงลูกเท่ากับอ่า ฝ่ามือพอดีนะครับอ่าสิเป็นทรานซิสเตอร์นะครับข้างละอ่า สี่คู่นะครับกับสี่คู่ก็ตกไปข้างหนึ่งอ่าแปดตัวนะครับพี่น้องครับบอร์ดใหญ่ๆนะครับพี่น้องนี่ครับบอร์ดใหญ่ๆนะครับ อ่าค่าปลาครับผมค่าปลาของดีไม่ยี่ห้อครับพี่น้องครับค่าปลาหมื่นนะครับทั้งหมดสี่ตัวนะครับฟังนี่ก็คือกันครับพี่น้องครับพัดลมระบายอากาศพี่น้องเบิ่งเอาครับอ่าฟังละฟังละสองตัวนะครับรวมทั้งหมดเป็นสี่ตัวนะครับพี่น้องครับรวมทั้งหมดเป็นสี่ตัว นะครับก็ถือว่าเป็นงานประกอบที่อ่าใส่ได้นะครับพี่น้องครับใส่ได้ในระดับหนึ่งเลยล่ะนะครับ ในในรูปแบบของผู้แอมใส่หน่อยเนาะพี่น้องเนาะนะครับอ่าส่วนข้างหลังครับพี่น้องครับเดี๋ยวพาผมชมข้างหลังนะครับเดี๋ยวพาชมข้างหลังนะครับ แจ็คข้างหลังนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเพิ่มแสงแป๊บหนึ่งครับ แจ็คข้างหลังตัวนี้สิมีทั้งแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับแล้วกับแบบแจ็คโฟนนะครับคาดว่าแจ็คโฟนนะครับน่าจะเสียหายนะครับนี่ครับพี่น้องครับเบิ่งตามรูปเลยพี่น้องเด้อนะครับน่าจะเสียหายจากการขนส่งนะครับพอตอนลูกค้าอ่าก่อนที่ส่งมาลูกค้าลองให้ก็คือลองแจ็คโฟนมานะครับพี่น้องครับถ้าผู้ใดนะครับถ้าบ่อ่า อ่าถ้าบ่มีปัญหานะครับก็ถือว่าบ่ได้บ่ได้เกี่ยวของกับกับการใช้งานนะครับเฮาก็ใส่เป็นอ่าแจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ ก็ได้นะครับพี่น้องครับหรือพี่น้องอยากจะเปลี่ยนเอากับบ่กี่บาทครับพี่น้องครับนะบ่กี่บาทนะครับส่วน เอ็กซ์ แอล อาร์ นี่ใช้งานปกติดีนะครับอ่าส่วนอ่าแจ็คลำโพงนะครับสิมีเป็น Speakon นะครับแล้วก็ดำแดงนะครับพี่น้องครับดำแดงนะครับอ่าส่วนฝาหลังนี่ก็อาจจะบ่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 สวยงามปานใดนะครับมีห้อยตามการใช้งานนะครับแต่ข้างในนี่บอกเลยว่าอ่าคุ้มค่าแน่นอนครับพี่น้องครับเนี่ย คุ้มค่าแน่นอนครับ บอร์ดใหญ่ๆครับพี่น้องครับอ่าทรานซิสเตอร์ข้างละอ่าสี่คู่นะครับแปดตัวนะครับสามารถครับอ่า สิบแปดนิ้วข้างละดอกก็ยังได้เลยพี่น้องครับเพราะว่าหม้อมันใหญ่นะครับผมหม้อมันให้กำลังไฟอ่าที่สูงพอสมควรนะครับหรือว่าเป็นสิบห้านิ้วครับเบสหูละสองหูละสามดอกได้นะครับ ทดสอบให้มีให้พี่ให้น้องฟังนะครับสิเป็นอ่าสิบห้านิ้วนะครับเสียงกลางนะครับ channel หนึ่งสองดอกนะครับแล้วก็เป็นสิบแปดนิ้วนะครับผมเสียงเบส channel หนึ่งสองดอกนะครับเดี๋ยวทดสอบให้ฟังนำกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวนะครับทดสอบกันเลยนะครับ อ่า เปิดขึ้นเรียบร้อยนะครับพี่น้องครับพัดลมระบายอากาศครับพี่น้องอ่ะพี่น้องคือสิเราเห็นเนาะนะครับพัดลมระบายอากาศสีโตครับทำงานปกติดีนะครับโอ้ข้าป่าตัวใหญ่เป็นแต่อุ่นใจขนาดพี่น้องนะครับอ่ะเดี๋ยวทดสอบช่อง A ก่อนกันละกันครับ
ไม่เคยผิดใจกันสักทีแฟน
อ่านะครับเร่งติดมือดีอยู่นะพี่น้องครับ
ที่หายผู้หายนั้นเจ็บจะเป็นเป็นน้ำเมียงจังกลานี้อายคอยบอกให้คอยผู้เป็นน้องเห็นนี้ที่ก็ยังราได้สักแกจะตัดเรื่องให้มาสักขาจะตัดเรื่องให้ไก่อีผู้นี้เป็นน้ำผู้ใด
volume ปกติดีนะครับผมบอบบ่มีขอกมีแขกนะครับส่วนตัวของไอ้ volume นะครับ
ยืนเก็บยืนเดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหลังมือลาขาลอยวันให้โอ้โหคำตัดต่อยมันจอยอ่อนแห้งโชคชะตาสารากันแก่งกันกันกันแก่งหนึ่งล่วงว่าอับปากนี้ใจกันมานานตั้งแต่กำเนิด เจ็บระบมช้ำตรมเหมือนคมมีดฟันถูกสัมพันธ์นานหลายปีไม่มีเรื่องเลยเหตุไฉนเธอมาบังลำนี้ไปเฉยๆกลับกันเธอไม่ว่าอะไรมันเหมือนเคยดูคนเยอะใจหดหู่หูตาหูมัว เสียหัวได้ใจใจย้อมยอมฟังมาแกนขอได้บอกอย่าเสียกันคนที่หักขอฝ่าขอฝ่าว่าอายหน้าบุกคนซาจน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 ผู้จนจนคนโง่ไม่มีขึ้นมาดีกันจากบอกว่าเลยทางอาย บอกว่าเลย มาทางอาย
อ่ะนะครับเบสก็ถือว่าเป็นลูกดีนะครับพี่น้องครับก็ถือว่าอ่าแรงกลโตนะครับพอสมควรอยู่นะครับเพราะว่าอะไรที่เพิ่นใส่มากก็ถือว่าเป็นเกรดดีนะครับพี่น้องครับหม้อแปลงลูกใหญ่ๆครับผมค่าป่าใหญ่ๆทั้งหมดสี่ลูกนะครับพี่น้องครับอ่าหน้าตาครับพี่น้องครับสภาพโดยรวมก็ถือว่านะครับโอเคนะครับผมใส่ได้นะครับในราคาที่อ่าสบายๆพี่น้องสามารถจับจองไปใส่ได้นะครับราคาอยู่ที่นะครับผม สองพันเก้าร้อย บาทไม่รวมส่งนะครับ สองพันเก้าร้อย บาทไม่รวมส่งนะครับโอ้พี่น้องครับราคานี้คุ้มค่าพี่น้องครับผู้ใดที่ยังบ่ทันได้มี power ไว้ใส่นะครับพี่น้องครับกะสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ครับเบอร์โทร ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หก นะครับพี่น้องครับเบอร์ไลน์กับเบอร์เดียวกันพี่น้อง ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หก นะครับพี่น้องครับสิบห้านิ้วข้างละสองถึงสามดอกนะครับสิบสองนิ้วข้างละสองถึงสามดอกได้แบบสบายๆแน่นอนนะครับพี่น้องครับอ่ะนะครับผมคลิปนี้นะครับจากกันไปเพียงแค่นี้นะครับผมคลิปหน้านะครับพบกันใหม่ฝากพี่น้องกดติดตามฝากกด subscribe นะครับฝากกดกระดิ่งนะครับเพื่อเฮาสิได้เบิ่งคลิปใหม่ๆนะครับพี่น้องครับมีความสุขสุขุสุขคนสำบายดีสวัสดีครับ